การเมืองไทยนี่กลับมาร้อนอีกแล้วนะครับ ยิ่งใกล้เลือกตั้งใหญ่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เข้ามาเนี่ย โอ้โห ทุกพรรคขยับกันเต็มที่เลย วันนี้เป็นวันแรกของการรับสมัครสสบัญชีรายชื่อ บรรยากาศก็คึกคักมาก แต่ว่าท่ามกลางข่าวเยอะแยะไปหมดเนี่ย มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าคนพูดถึงกันเยอะมาก คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดของคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะพาดหัวข่าวจากไทย พี บี เอส นี่ชวนคุยมาก เขาพาดหัวว่าไม่ปิดทางจับมือภูมิใจไทย พอคนเห็นแค่นี้ก็เอ๊ะกันหมดเลยว่าจะมีดีลอะไรกันหรือเปล่า
ใช่ครับ ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้น แต่พอเข้าไปอ่านเนื้อหาข้างในเนี่ย โอ้โห มันเหมือนหนังคนละม้วนเลย เพราะเงื่อนไขที่เขาตั้งไว้เนี่ย มันดูเหมือนเป็นการสร้างกำแพงมากกว่าเปิดประตูซะอีกนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือความน่าสนใจของบทสัมภาษณ์นี้เลย คือมันไม่ใช่แค่การตอบคำถามว่าจะร่วมมือกับใคร แต่มันคือการเล่นเกมการเมืองที่เอ่อซับซ้อนมาก เป็นการส่งสารออกไปหลายทางพร้อมๆกัน ทางหนึ่งก็ส่งไปถึงคู่แข่งอย่างพรรคภูมิใจไทย แต่อีกทางที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการส่งสารกลับไปหาฐานเสียงตัวเองที่กำลังจับตาดูอยู่
เอาละครับ งั้นเรามาแกะรอยเกมนี้กันหน่อยดีกว่า มาเริ่มกันที่จุดที่คนเซอร์ไพรส์ที่สุดก่อนเลย คือการเปิดประเด็นว่าจะร่วมรัฐบาลกับภูมิใจไทยได้ ถ้าถ้าพรรคประชาชนได้ที่หนึ่งนะ แต่แทนที่จะเป็นคำเชิญ เขากลับโยนคำถามกลับไปหาคุณอนุทิน ว่าจะยอมรับเงื่อนไขของฝั่งเขาได้ไหม
การวางกรอบแบบนี้ฉลาดมากนะคะ มันไม่ใช่การพูดว่าเรามาทำงานด้วยกันเถอะ แต่มันคือการวางตัวเป็นต่อ แล้วบอกว่าถ้าอยากจะเข้ามาร่วมรัฐบาลกับเราเนี่ย นี่คือข้อตกลงที่คุณต้องยอมรับนะ มันเป็นการประกาศตัวเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไปล่วงหน้าแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่เห็นผลเลือกตั้งเลยด้วยซ้ำ
เป็นการแสดงความมั่นใจที่สูงมาก เดี๋ยวนะครับ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนเราชวนคนมาทานข้าวที่บ้าน แต่พอเขาจะมาถึงปุ๊บ เรายื่นกฎให้เขาก่อนเลยว่า ห้ามส่งเสียงดังนะ ห้ามกินของที่ฉันไม่ชอบ และที่สำคัญเลยคือ ห้ามนั่งเก้าอี้หัวโต๊ะเด็ดขาด เพราะนั่นที่ของฉัน แบบนี้มันจะไปต่อกันได้ยังไงล่ะครับ
<laughs> เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ โดยเฉพาะเมื่อเขาขุดเรื่องเก่าขึ้นมาพูดด้วย คือการอ้างว่าเคยถูกคุณอนุทินบิดเบือนคำพูดบนเวทีดีเบตในอดีต การหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาตอกย้ำก็เหมือนการส่งสัญญาณว่า ความเชื่อใจระหว่างเรามันเคยพังไปแล้วนะ ดังนั้นถ้าจะกลับมาคุยกันอีกที มันต้องมีอะไรที่มากกว่าแค่คำสัญญาแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือสร้างระยะห่างแล้วก็แสดงจุดยืนที่เหนือกว่าไปในตัว ทีนี้มาถึงไฮไลท์เลย ไอ้เงื่อนไขที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ข้อแรกที่เขาพูดแบบชัดถ้อยชัดคำเลยก็คือ ห้ามมีรัฐมนตรีสีเทา
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ขยายความชัดเจนด้วยนะคะว่า สีเทาในที่นี้หมายถึงอะไร คือถ้ามีรัฐมนตรีคนไหนก็ตาม ไปพัวพันกับเรื่องยาเสพติด บ่อนออนไลน์ เครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ หรือธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆ คนนั้นต้องแสดงสปิริตลาออกทันที ไม่ต้องรอให้ศาลตัดสินว่าผิดก่อน
มาตรฐานทางการเมืองต้องสูงกว่ามาตรฐานทางกฎหมายนะครับ มันเหมือนเป็นการดักทางไว้เลยว่า ถึงแม้ตามกฎหมาย คุณจะยังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ถ้าสังคมเคลือบแคลงสงสัยไปแล้ว คุณก็ต้องรับผิดชอบทางการเมือง ซึ่งเอาเข้าจริงแล้ว แทบไม่มีใครทำได้เลยในการเมืองไทยที่ผ่านมา
ถูกต้องค่ะ และเงื่อนไขข้อนี้มันเหมือนมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก มันคือการยิงตรงไปที่ภาพลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทยในสายตาของคนบางกลุ่มเลย ไม่ว่าเรื่องพวกนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ก็ตามนะคะ แต่มันคือภาพจำที่ถูกสร้างขึ้นมาในสังคม การตั้งธงเรื่องนี้ไว้ก่อน เลยเป็นการสร้างแรงกดดันมหาศาลตั้งแต่เกมยังไม่เริ่มด้วยซ้ำ
เป็นการบอกว่าถ้าจะมากับเราต้องเคลียร์ตัวเองให้ขาวสะอาดนะ แต่ถ้าเงื่อนไขข้อแรกว่าแรงแล้วนะครับ ข้อที่สองนี่สิครับ ที่ทำให้ผมต้องกลับไปอ่านซ้ำเลย คือคุณณัฐพงษ์ย้ำจุดยืนเดิมเป๊ะๆว่าจะไม่มีสสของพรรคคนไหน ยกมือให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปนะครับ อ้าวแล้วแบบนี้มันจะไปตั้งรัฐบาลด้วยกันได้ยังไงล่ะครับ มันขัดกันเองอย่างรุนแรงเลย
นี่แหละค่ะ คือปมที่ซับซ้อนที่สุด และอาจจะเป็นหัวใจของกลยุทธ์ทั้งหมดนี้เลยก็ได้ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามกลับไปว่า ตกลงแล้วการไม่ปิดทางที่ว่าเนี่ย มันคือการเปิดเพื่อเจรจาจริง ๆ หรือมันเป็นแค่ศิลปะแห่งการปฏิเสธอย่างสุภาพที่สุดเท่านั้น
หมายความว่าจริง ๆ แล้วคือตั้งใจจะปฏิเสธ แต่พูดตรงๆไม่ได้ เลยตั้งเงื่อนไขที่อีกฝ่ายไม่มีทางรับได้ขึ้นมาแทน อย่างนั้นเหรอครับ
ต่อหน้าสื่อและสาธารณชน พรรคประชาชนจะดูเป็นพรรคที่เปิดกว้าง พร้อมทำงานกับทุกคนไม่ได้ดูสุดโต่ง แต่ในทางกลับกันสารที่ส่งไปถึงฐานเสียงตัวเองน่ะ ชัดเจนมากว่าไม่ต้องห่วงนะ เราไม่มีทางยกหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกแน่นอน มันเป็นการรักษาฐานเสียงเดิมที่แอนตี้ขั้วอำนาจเก่าเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ในขณะที่ก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดูประนีประนอมไปด้วย
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันลึกกว่าที่พาดหัวข่าวเยอะเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องจะจับมือกับใคร แต่มันคือการวางหมากที่คิดมาหลายชั้นมาก ซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าพรรคเนี้ยไม่ได้คิดแค่เกมบนโต๊ะเจรจา แต่กำลังคิดถึงเกมรับมือความเสี่ยงรอบด้านของตัวเองด้วย
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ เพราะกลยุทธ์ภายนอกที่ซับซ้อนแบบนี้ จะไม่มีความหมายเลยถ้าภายในพรรคยังไม่มั่นคง ซึ่งในบทสัมภาษณ์นี้ก็เผยให้เห็นว่า พวกเขาคิดเรื่องการบริหารความเสี่ยงภายในไว้เยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องที่เขาเรียกว่ากระบวนการนิติสงคราม หรือการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมืองนั่นเอง
เขาพูดถึงคดี สี่สิบสี่ สส แบบตรงๆเลยใช่ไหมครับ ว่าเตรียมรับมือไว้แล้ว
ใช่ค่ะ เขาบอกเลยว่าวางแผนไว้หมดแล้ว เช่นผู้สมัครบางคนที่มีความเสี่ยงสูงในคดีนี้ ก็ถูกย้ายจากระบบเขตมาลงบัญชีรายชื่อที่ปลอดภัยกว่า และยังมีแนวคิดที่น่าสนใจมากคือ ถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง จนทำให้สสบัญชีรายชื่อหลุดจากตำแหน่ง คนนั้นก็สามารถลาออกเพื่อให้ผู้สมัครลำดับถัดไป เลื่อนขึ้นมาทำหน้าที่แทนได้ทันที มันคือความพยายามสร้างความมั่นใจให้คนที่จะลงคะแนนให้ ว่าเสียงของคุณจะไม่ตกน้ำแน่นอน
มีอีกไอเดียหนึ่งที่ผมว่าท้าทายการเมืองไทยแบบเดิมๆมากเลย คือข้อเสนอที่ว่าถ้าสสบัญชีรายชื่อคนไหนได้เป็นรัฐมนตรี ควรจะลาออกจากการเป็นสสไปเลย เพื่อเปิดโอกาสให้คนลำดับถัดไปขึ้นมาทำงานในสภาได้เต็มตัว นี่เป็นเรื่องที่นักวิชาการพูดกันมานาน แต่ไม่เคยมีพรรคไหนทำจริงจังเลยนะครับ
ต้องค่ะ นี่คือความพยายามสร้างบรรทัดฐานใหม่ทางการเมือง เพื่อแยกอำนาจฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติให้ชัดเจนขึ้น ในทางทฤษฎีมันคือหลักการที่ดีมากนะคะ เพราะจะทำให้การตรวจสอบถ่วงดุลในสภามีประสิทธิภาพ คนเป็นรัฐมนตรีก็ไปบริหารเต็มตัว คนเป็นสสก็ทำหน้าที่ตรวจสอบเต็มที่ ไม่ใช่คนเดียวใส่สองหมวกเหมือนที่ผ่านมา
แต่ในทางปฏิบัติมันก็มีคำถามตามมาเหมือนกันใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เช่น ถ้าทำแบบนั้นจริง รัฐมนตรีที่ไม่ได้เป็นสสแล้ว จะไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองในสภา อาจจะถูกอภิปรายโจมตีได้ง่ายขึ้น หรืออาจจะทำให้ฐานอำนาจในพรรคของรัฐมนตรีคนนั้นลดลงด้วยหรือเปล่า มันก็เป็นเรื่องที่ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างหลักการที่สวยงามกับความเป็นจริงทางการเมืองอะค่ะ แต่แค่การโยนแนวคิดนี้ออกมา ก็ถือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่แตกต่างจากพรรคอื่นได้แล้ว
ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องการนิรโทษกรรมที่เขาย้ำอีกครั้งว่าต้องเป็นไปเพื่อคนทุกกลุ่ม ไม่ใช่เลือกช่วยแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ การตอกย้ำจุดยืนนี้ก็สำคัญ เป็นการบอกว่าเป้าหมายสูงสุดคือการคลี่คลายความขัดแย้งในภาพใหญ่ ไม่ใช่การฟอกขาวให้ใคร
ทีนี้การจะเดินเกมที่ซับซ้อนขนาดนี้ได้ มันก็ต้องมีทีมที่แข็งแกร่งด้วย ในบทสัมภาษณ์ก็มีการพูดถึงทีมแคนดิเดตนายกของพรรคที่ไม่ได้มีแค่คุณณัฐพงษ์คนเดียว แต่ยังมีคุณสิริกัญญาตันสกุล กับคุณวีรยุทธ์การชูฉัตรด้วย
การเปิดตัวแคนดิเดตนายก สาม คนเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากค่ะ มันช่วยแก้ภาพจำของพรรคการเมืองไทยที่มักจะยึดติดกับผู้นำแค่คนเดียว การทำแบบนี้มันแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของทีม ว่าพวกเขามีบุคลากรที่มีความสามารถหลากหลายด้าน และที่สำคัญที่สุดคือ มันช่วยกระจายความเสี่ยงค่ะ
แต่ เอ่อการมีแคนดิเดตนายกถึง สาม คนแบบนี้ มันอาจจะถูกมองว่าสับสนได้ไหมครับ ว่าตกลงแล้วใครคือผู้นำตัวจริงกันแน่ มันอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนให้คู่แข่งเอาไปโจมตีได้หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นั่นคือความเสี่ยงของกลยุทธ์นี้เลย มันอาจถูกโจมตีเรื่องความไม่ชัดเจนได้ แต่ในทางกลับกันพรรคอาจจะเดิมพันว่าประโยชน์ที่ได้จากการแสดงให้เห็นถึงทีมเวิร์กและความพร้อมในกรณีที่อาจเกิดอุบัติเหตุกับแคนดิเดตเบอร์หนึ่ง มันมีน้ำหนักมากกว่าความเสี่ยงที่จะถูกมองว่าสับสน โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับพรรคคู่แข่งบางพรรคที่ภาพลักษณ์อาจจะดูเป็นแบบ one man show มากกว่า
อ๋อ เข้าใจได้ครับ เป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างความเสี่ยงกับผลประโยชน์ และมาถึงประเด็นสุดท้ายที่ละเอียดอ่อนที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุดเช่นกัน คือเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ เรื่องนี้คุณณัฐพงษ์สื่อสารได้ซับซ้อนมาก เขาเริ่มจากการอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าไม่ควรนำเรื่องนี้มาหาเสียง และขอให้ทุกฝ่ายเลิกใช้เป็นเครื่องมือโจมตีกัน ซึ่งดูเหมือนเป็นการพยายามลดความร้อนแรงของประเด็นนี้ลง
ครับ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่า การแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จะเป็นนโยบายหาเสียง แต่จะไม่ถูกบรรจุเป็นนโยบายรัฐบาล ตรงนี้แหละครับที่หลายคนงงว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือ หนึ่งหนึ่งสอง แล้วทำไมต้องแยกนโยบายหาเสียงกับนโยบายรัฐบาลด้วย
ตรงนี้ต้องตีความอย่างระมัดระวังมากค่ะ เรื่องการพูดถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เนี่ยอาจจะเป็นการพูดผิดหรืออาจจะคลาดเคลื่อนในการรายงานข่าวก็ได้ แต่ถ้าเรามองข้ามตัวเลขไปที่แก่นของมัน สิ่งที่เขาพยายามทำคือการเดินบนเส้นลวด ที่อันตรายและละเอียดอ่อนที่สุดในทางการเมืองไทยเลยค่ะ
เดินบนเส้นลวด
ใช่ค่ะ การแยกนโยบายหาเสียงออกจากนโยบายรัฐบาลมันคือกลยุทธ์สองขา ขาแรกการประกาศว่าจะรณรงค์แก้ไขกฎหมายในช่วงหาเสียง คือการส่งสัญญาณไปยังฐานเสียงดั้งเดิมของพรรคว่า เรายังไม่ทิ้งหลักการนะ เรายังยืนหยัดจุดยืนเดิม แต่ขาที่สองการประกาศว่าจะไม่นำเรื่องนี้ไปใส่ในนโยบายรัฐบาล คือการส่งสัญญาณไปให้พรรคการเมืองอื่น ๆ ที่อาจจะต้องมาร่วมรัฐบาลในอนาคตว่า เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลนะ มันจะไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานร่วมกันของเรา เป็นการลดแรงเสียดทานและเปิดประตูสำหรับการเจรจาเอาไว้
มันคือการพยายามทำให้ทุกคนพอใจไปพร้อมๆกัน ซึ่งเสี่ยงมากเลยนะครับ
เสี่ยงมากค่ะ แต่ในสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน นี่อาจจะเป็นทางเดียวที่พวกเขาคิดว่าจะสามารถประคับประคองทั้งอุดมการณ์ของตัวเอง และโอกาสในการเข้าไปมีอำนาจบริหารประเทศไปพร้อมกันได้
ฟังทั้งหมดมาแล้ว สรุปได้ว่าบทสัมภาษณ์ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การตอบคำถามสื่อธรรมดาธรรมดาเลย แต่มันคือการประกาศแผนการรบของพรรคประชาชน ที่เต็มไปด้วยชั้นเชิง กลยุทธ์และการวางหมากที่มองไปข้างหน้าหลายขั้นมาก
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่เราเห็นคือ ความพยายามที่จะสื่อสารกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งว่า เราพร้อมที่จะเป็นรัฐบาล แต่เราจะเป็นรัฐบาลในแบบฉบับของเรา ไม่ใช่การสืบทอดอำนาจหรือการเมืองแบบเก่าๆ เงื่อนไขทั้งหมดที่วางไว้กับพรรคภูมิใจไทย จึงเป็นทั้งเครื่องมือต่อรอง และเป็นคำประกาศจุดยืนของพรรคไปพร้อม ๆ กัน ว่าถ้าอยากจะทำงานกับเรา คุณต้องเล่นตามกติกาใหม่ของเรา
ครับผม
และบทสัมภาษณ์นี้ก็ทิ้งคำถามใหญ่เอาไว้ให้เราทุกคนได้ขบคิดกันต่อนะคะ ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงของการเมืองไทย ที่การจัดตั้งรัฐบาลผสมมันต้องอาศัยการประนีประนอมสูงมาก การเลือกที่จะยึดมั่นในหลักการของตัวเองอย่างสุดขั้ว กับการยอมลดทอนเงื่อนไขบางอย่างลงเพื่อแลกกับการได้เข้าไปบริหารประเทศ แบบไหนกันแน่ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สังคมคาดหวังได้มากกว่ากัน นี่คือโจทย์ที่ใหญ่มาก และคำตอบของมันคงจะปรากฏชัดเจนขึ้นหลังวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ